ก็นี่เด้เขาก็ออกเส้นพระรามสามนี่ บ่ต้องเลี้ยวเลยขึ้นสะพานเลย
ลบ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 
ขึ้นสะพานมีสะพานเห็นบ่สะพานวนนี่ เห็นบ่สะพานวนนี่
เลี้ยวซ้ายออกไปเห็นบ่
ไปยูเทิร์นกลับนี่
ครับคือก็ลงที่พาดไป
มันจะมีสะพานขวามือเห็นบ่
จะบอกว่าพระรามสาม
ขึ้น บ่ต้องตรงไป เอาขึ้นสะพานไปออก
ป้ายว่าพระรามสาม
ไอ้
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยม แซมบางนาต่อ
ผ่านนาโลตัส
วัดซันแบ็กกับเจ้าเต้จุฬานะครับ ต่อ 2-1 นะครับ
รู้จักเซ็นทรัลพระรามสามบ่
วัดซันแบ็ก
เข้าขึ้นไปนี่
ข้ามเต็มรอบอย่างเดียวนะครับ ฝั่งโน้นฝั่งสองคนนี้เจ้าเต้เสิร์ฟคนเดียวนะครับ
เหมือนกับ ว่าเนี่ย ผ่านหาดตั้งแต่ไปใส่ ก็นั่นแหละไปจอดรอกับคนเลย
บอกเพิ่นว่าคันเพิ่นเสิร์ฟแล้วเพิ่นสิต่อหาสิ
เกมแรกวัดซันแบ็กคู่เจ้าตักห้วยขวางแพ้ไปแล้วนะครับ แพ้ขาดลอยครับ เกมนี้เจ้าวัดซันแบ็กเลยเปลี่ยนตัวครับ
นั่งมองว่าเป็น ขาซ้ายเขาแรงเตะ
แต้ม 0-1เด้
ผู้ใด เดี๋ยวให้เต้
แต้ม0-1ครับ อ๋อแต้มไล่มาเป็น1 เท่าแล้วครับ
เล่นยังสิก็คิดจะดีเนาะหามัน ช่วงนี้เตะ ก็นั่นแหละก็ให้เตะเต็มหลอดมา นี่อย่าง
ไม่เปลี่ยนหรือไม่มี <laughs> ไม่รู้
นี่
แซมบางนาบอกผิวขาวอมชมพูจะเสียก็วันนี้ละ แดดเปรี้ยงๆครับวันนี้ไม่กลัวแดดครับ ไม่รู้ว่าให้ทำนาตากแดดจะทำกันหรือเปล่าครับ เอาแซมบางนาแตกครับ
แต้มเท่าไหร่ ฮะ แต้มเท่าไหร่
แต้ม 2-1 ครับ
2-1
เต้เดี๋ยวก็พอ10 เทียอยู่ โอ้โหจะวัดยังขึ้นเต็มรอบได้ครับลูกนี้ครับ แต้ม2-1ครับ แต่บางนาปาดหนัก
ปาดพวกเหลือดเวลาก็ได้อยู่ ปาดพวกเปๆเนี่ย
ต่อ3-1ตาใส่รองเท้าไปเลย
ตัวปาดอย่างเดียวที่หรอ
แต้ม1-2ครับ เต้จุฬายกวัตสันแบ็กต้องเต็มรอบนะครับ เอา
เอ้า ล้นนะ
ยกล้นได้ครับคุยเหลี่ยมกันว่ายกล้นได้ครับ ฮัลโหล อยู่ปีนังเดี๋ยวแค่นี้ก็ไลฟ์สดอยู่ ยืมโทรไลฟ์สดอยู่ เอาแกไม่ดูฉันไลฟ์สดเหรอเนี่ยฉันแท็กไปอยู่อะ
เอ๊ะมัน ไม่แค่จะขอเสือ ประมาณ
ถ้าไม่โดนสายไฟที่เข้าบ้านแน่ครับ โอ้เด็กเก้าอี้ได้นั่งไลฟ์สดย่างดีแล้ว
โอ้แต่ทันที ติดตัวนี้หน่อย
เอาละได้นั่งแล้วครับแอดมินได้นั่งแล้วครับ
7 7 7เสือไป ไปเลยแบบ แตกนะ ที่ทางห่างนี่ พ่อเด็กพ่อเด็กครับ
ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับอยากเข้ามาในสนามก็เข้ามาได้เลยครับ50 50ลูกนี้ เต้นับแต้มเต้ แต้ม3-1ครับเต้วัดนำอยู่ครับ <laughs> วัดเต็มรอบไม่ได้ครับลูกนี้ครับ เพราะว่าเกมนี้ วัดซันแบ็กต้องเต็มรอบอย่างเดียวครับ ข้ามอย่างอื่นไม่ได้นะครับ
คล่องอย่างเดียว
อ๋อยืนปาด ข้อกันก็เวโนเลยป่ะ ข้อกันก็โอโลโนเลย
โอ้ยอย่าเทียบใส่กองขิงกันลื่นนั่น
ชั่วโมงนี้โอโลโนลงอยู่ตรงขามเลย
ช่วงห่างกับบาทประคำ
เจ๊ตะกอจักเหนียงบ่เงินโอโลโน
นักกีฬาขอท่านเนาะ
อันนี้เป็นเกมแก้ของเจ้าวัดนะครับเกมแรกเจ้าวัดซันแบ็กยืนคู่เจ้าตักนะครับ แพ้ไปแล้วครับแพ้ด้วยสกอร์ น่าจะ13-5นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลูกนี้มันใกล้เน็ตครับวัดซันแบ็กเต็มรอบไม่ได้ครับ แต้ม2-3ครับ นักกีฬา มีปัญหากันนิดหน่อยนะครับ
ว่านี่ถ้าตีมันก็จะ
คือเจ้าแซมบางนาบอกว่าโดนฝ่าเท้าครับ
บอกออกมาความเจ้าบ่
สรุปแซมบางนา ต้องยอมครับเพราะเจ้าตักเจ้าวัดยืนยันว่าเป็นหลังเท้านะครับ
ตัดสินใจเลย บุกอย่างเดียว
แซมบางนาบอกกระตุ้นผมใช่ไหมเอาโดนเจ้าเต้หยิบซ้ายครับ สวัสดีเจ้าแพรรามสองด้วยนะครับ แพรรามสองครับ ออฟอยากชิมครับเข้ามาหาหน่อยครับ เดี๋ยวจะเตะให้ครับเซตละ40 บาทครับ เตะยันค่ำครับ แต้ม4-2ครับเต้วัดนำอยู่ครับ เจ้าวัดเต็มรอบได้หรือเปล่า โอ้โห
โอ้มสิฮะ
อ้าวแซมบางนามีเสียงแล้วจ้า เกี่ยวกับแซมบางนาแซมบางนาไม่เอาเลยนะครับ สุดท้ายแซมบางนาต่อ 2-1ครับเอาหลงครับแซมบางนาหลงครับลูกนี้ครับ
อันนี้ได้เปรียบเพราะว่าได้ทั้งเกียวได้ทั้งเสือ
ถ้าแม่นออฟเสิร์ฟนี่เสิร์ฟโหดก็นี่หลายเด้อ ก็คิดเบิ่งว่าแซมบ่กล้าให้ออฟเสิร์ฟอ่ะแซมให้ตักเสิร์ฟอ่ะว่างั้นคิดเบิ่ง
ยากเนาะมันอยากกินมันหวาน
หวัดดีป่าเตี้ยพระราม3เนี่ยครับ มันหวานหมด บ่ขมเนาะ แต้ม5-2ครับ โอ้ปาดเลือกซ้ายขวาเลยนะครับ ลูกปาดของเจ้าแซมน้ำหนักค่อนข้างดีครับ
ไป
สนามแดดมากครับไม่รู้เตะกันได้ยังไงครับไม่กลัวแดดกันเลยครับ แต่5-2ครับ
ยังมาอยู่
โอ้กับแม่นเห็นนะตากแดดทั้งสี่เฮ็ดกันบ่นี่ ข้าวเดียวยางกับห่มไหมนี่ <laughs> มา ดูระบบหายใจของเจ้าแซมบางนาครับ
เดี๋ยวแซมนี่ตีไปประกบคู่ใหม่ไปเรื่อย
แซมบอก <laughs> แซมบอกยังสบายสบายอยู่ครับ เอา พลาดแล้วครับ แต้ม3-5ครับ แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ
โอ้โหหน่อยมันไปซื้อ รีบไปซื้อใส่แล้วนี่
แล้วนั่นแล้วก็ไม่ได้โดนนี่ลูกพี่เอ้ย ไม่ได้ลำไรนี่
ซื้อเมียมันบ่เราคือน้ำบ่
แต้ม5-3ครับ ลูกโดนแถบขาวครับไม่ยอมพลิกเน็ต
เอาถ้าพูดเดียวกันเนี่ย โอ้ยมันหายของแก พูดกันหน่อยไหม แล้วผมพูดเราแถม โอ้ยไปแล้ว ก็พี่มันเนาะมันเนาะ
ฉายาเจ้าวัดก็รู้อยู่แล้วนะครับ ฉายาคือวัดซันแบ็กนะครับ ไม่ถนัดเต็มรอบนะครับแต่วันนี้ต้องมาฝืนเตะเต็มรอบครับ เพราะว่าเป็นเหลี่ยม ตกลงกันของเจ้าแซมกับเจ้าวัดครับ ว่าให้เจ้าวัดซันแบ็กนี้ขึ้นเต็มรอบอย่างเดียวครับ ข้ามอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ
สายมาก
อ๋อ
มือหนึ่งอันไม่ใช่อาม่าเนาะ
แต้ม6-3ครับ
ตัวอับอาม่าตัวอับอยู่ช่องวันช่องวันที่เฮ็ด
จะแม่เสียงยังเดี๋ยวไปแป้ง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 อยู่นี่
ไปพุทธเพชรพัฒน์ไปพัดเพชรพุทธเลยไปเสียมาก ให้นิ้วร้อยหนึ่งเลยนี่เป็น อยู่ช่องวันนะแสดง ตัวอาม่า อยู่ช่องไหนล่ะแสดงช่องวันช่องวัน31
เตะว่างานออก
เอี้ยง
ลูกนี้มันไม่ออก
บอกก็ยงหนีบอกครับ ออกเยอะงั้น ออกละ
พี่ มาเหลี่ยมใจเนี่ย
โอ้ลูกเหยียบคือธรรมชาติเหรอ
ก็หนีไป เดี๋ยว
ย่ำยืนเหยียบแต่ละเทียเลยคนละน้ำหนักก็ปาดเลย
มันไปซื้อ
แกคุ้มอยู่บ่ผัดกะเพรา
ไปซื้ออยู่ห้องสวยตัวอาหารสดหลาย
เอ้ยวัชซันแบ็กยิงนกครับ
นี่แหละแรกเตะเหนื่อยเลย
เข้าหาเตรียม หาเรียนเตะ
หาเหลี่ยมเลยครับใครมาถึงแล้วหาเหลี่ยมเลยครับ หาเหลี่ยมเลยครับเดี๋ยวผมจะนั่งดูครับ
นี่
โอ้โหลูกดีครับ ให้เพิ่นนับแต้มได้แล้วเถียงกันอีกละ แต้ม7-5ครับ โอ้ วัดซันแบ็กเต็มรอบไม่ได้ครับลูกค่อนข้างย้อนครับ
ร้องโรงพยาบาลอ่ะรถโรงพยาบาลเตรียมเลยลุง
ถึงจอเน็ตพร้อม ทำ5-7ครับ เอาโดนแซมหยิบแล้วครับ แซมบอกขนมโอ้ครับ โอ้เป็นไปได้ยังไงครับ เล่นดีมาทั้งเกมครับลูกหยิบได้ลูกเป็นแต้มครับปาดออก แต้ม7-5ครับ ปาดซ้ำนี่ก็จบแล้วงั้น
โอ้หายาก เขาว่าใครขาย
แต้ม5-7โอ้เต้ยกเสียครับลูกนี้ครับ เกมนี้เจ้าเต้กับเจ้าวัดไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ลูกยกต้องเข้าจุดครับ เพราะว่าวัดซันแบ็กนี้ไม่ใช่ตัวเตะธรรมชาติครับ แต้ม6-7ครับ แต้ม7-6ครับ เอาเต้รับได้ครับยกได้หรือเปล่ายกสวยครับลูกนี้โอ้ แต้ม8-6ครับ เต้เสิร์ฟยอดมา อย่างนี้ก็เสร็จแซมสิครับโอ้ลูกจอนี้ต้องยกให้เขาครับ
มันบ่ผู้ห้องบ้านเด้ บ้านห้องที่ไม่ได้ล้าง
แต้ม6-8ครับ กล้องอาจจะสายๆนะครับวันนี้ไม่มีขากล้องมาครับ โอ้ยลูกเหยียบไหม
ผมมีครับมันเบิดครับ
แต้ม6-8ครับ เดี๋ยวอย่าไปญาติเขาเด้อ แห้งถือกินกะเพราเราเอ้ยแห้งอยาก แซมบอกหิวเขา ลูกออกครับ
หาซื้ออย่างเราตัวนี้เนาะ ผมยังไงเงินเราของมาขายเราเด้อ กินข้าวกินข้าวขาอะไร
แต้ม6-8ครับ
มันเจอฟิวเนี่ยมันติดมัน
โอ้โหเต้หยิบได้ครับ
เจ้าอีดี
ฮัลโหลไข่มุก ว่า หมันอยู่จักหน่อยอยู่ บ่ได้ อายขาดแต่หัวด้วยล่ะ สนะอยู่ เดี๋ยวค่อยคุยไอ้ไรสดอยู่นี่ เอ้ยเกือบ แซมบางนาบอก แซมบางนาบอกมาสนามนี้กูไม่เคยได้เหลี่ยมง่ายๆเลย
เดี๋ยวเรากีบเดียวเขาเองดิเสียบเลย
เขาหาซื้อยากนี่เดี๋ยว โอ้ยคุณอ่ะ ไปฮอดซองล้านกินแล้ว
โอ้โห รู้สึกว่าลูกปาดเจ้าแซมเริ่มเบาลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้รู้สึกเหมือนจะเริ่มหมดแล้วครับแซมบางนาครับ <laughs> ขอนั่งพักเหนื่อยก่อนครับ
มา2-1
แซมให้เราแซม แต้ม6-9ครับ เสิร์ฟข้ามหัววัดไปวัดขึ้นเตะทันหรือเปล่า โอ้โห ลูกนี้ถือว่ายกดีนะครับเจ้าวัดเตะติดเน็ตครับ แซมบางนาไล่มาเป็น7-9แล้วนะครับ ฉายาแซมบางนานี่ที่ได้ฉายาแซมบางนานี่เพราะว่า ไปเยี่ยวเสร็จตู้โทรศัพท์ที่บางนามานะครับก็เลยได้ฉายานี้มาเขาตั้งฉายาให้ <laughs> แต้ม7-9ครับ เอาวัดซันแบ็กไปทำอะไรมุมโน้นครับ บรูเบิ้งว่าได้ วัดซันแบ็กไปเห็นยังไง โดบโอ้
เรียบร้อย
โดบยาดองดิ
รบเป็นร้อยแล้ว
บ่าย 3:54แต้ม 7-9ครับ
น้องอยู่เตะไพ่
แซมบางนาเสิร์ฟข้ามหัวเจ้าวัดครับ
น้องอยู่เตะไพ่น้องอยู่
กล่าวว่าเจ้าวัดจะ
ไม่อยู่ว่ากินข้าวอยู่
หลังพิงเน็ตเตรียมตัวมาเตะไม่ทันครับ โอ้ลูกออกครับแซมบางนาครับรับครับลูกนี้ ว่าอย่าเสิร์ฟลงเสร็จนะเว้ยมันจะเถียงกันว่ะ โอ้เต้ยกสวยครับลูกนี้ครับ ใครคือตีบัวบานเนี่ย ใครคือตีบัวบานนี่ดู
ผู้ใดถาม
<laughs> ว่าเบิ้งไลฟ์สด ท่านดีพี่ตีไม่ต้องดูไลฟ์สดหรอกครับออกมาเลยครับ ตอนนี้ค่ายสนามสุขมาเต็มครับ
หนูน้อยนอนอยู่รออยู่
ออกมาแต่ตุ้มขาเตะนัก
วัดเต็มรอบได้ไหมโอ้ยังเต็มรอบได้อยู่ครับลูกนี้ครับ แต้มเดียวเกมครับ
โอ้โห มันเสียดีเราเสียแดง
เตะก็มึงได้อ่ะ
ฮะ
เตะก็มึงได้อยู่ มึงเป็นน้องเขา
ผู้ใดมาก็อยากเตะเป็นสุขคนหลายอยู่นี่ เสียเงินกับซ้ำว่าได้เตะแล้วก็ได้ด่ากันพร้อม แต้ม7-12ครับ ลูกออกครับ วัชซันแบ็คไม่ยอมเปิดครับลากเตะเองครับ ประมาทไม่ได้นะครับแซมบางนานี่
ไก่ปลาไก่บ้าน
ถ้าไม่มีดีคงไม่กล้าต่อ 2-1 ครับ แต้ม8-12ครับ แต้ม12-8ครับแต้มเดียวเกมครับ
คนละร้อยพ่อ เอไรขอย่านเขาตั้ง
เกมเลยหรือเปล่าครับ เกมครับโอเคครับ เต้จุฬากับวัชซันแบ็คเอาชนะไปได้ครับ